มันใหญ่กว่าที่เราคิดมาก ดูรอบๆนะครับ
คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับบ้านบางเขนครับอยู่ที่กรุงเทพนี่เองนะฮะ เป็นเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวใหม่เลยแหละแต่ว่าครั้งแรกที่พวกผมไปเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะฮะ
อันนี้เป็นคูปองนะครับที่ใช้ที่ร้านบ้านบางเขนนะเขาบอกว่าทุกร้านทุกช็อปที่นี่ใช้การ์ด
เราก็เลยเริ่มต้นการรีวิวด้วยสิ่งที่เราเจอเป็นสิ่งแรกนะครับที่บ้านบางเขนก็คือของกินนี่แหละนะฮะ
ไปแลกมาร้อยห้าสิบบาทครับ ตรงนี้ยังมีอีกหลายร้านนะครับเป็นลักษณะแบบคล้ายๆแบบ food court นะ สั่งอะไรมากินครับ
ไม่บอก ส้มตำส้มตำมีขาหมูมีข้าวมันไก่มีข้าว หมกไก่มีลอดช่องมีหลายอย่างมีผัดไทยที่พี่บอยกินอยู่
แล้วครับผัดไทยครับ จอยได้อะไร ส้มตำ
อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
โอ้นี่เป็นด้านหน้าโอ้ด้านหน้าที่นั่ง เตี้ยไหม นี่ครับ นั่งกันด้านหน้าเลยที่นี่ชื่อว่าอะไรนะบ้านบางเขนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วมันเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เลยนะแล้วก็เป็นแบบ ร้านอาหารเยอะๆอ่ะ
อยากรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
อยากรู้
นู่น
โอ้ อยู่ริมถนนเลยครับแล้วก็อยู่ตรงละข้ามกรมทหารราบสิบเอ็ดด้วยโอ้โหชัดเจนมาก
เก้าสิบเอ็ดโหกินกันอิ่มเลยสิบเอ็ดจานอะ
เฮ้ยไม่ใช่ลาบแบบนั้น ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดู พื้นที่ด้านหน้าหน่อยตรงนู้นเป็นตรงนี้เป็นติดป้ายรถเมล์เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นราบสิบเอ็ดใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นฟุตบาททางเดินมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วยครับเขาบอกแต่ยังสร้างไม่เสร็จนะ แล้วฝั่งนู้นก็จะมี อ้าวป้ายร้านตรงนี้บ้านบางเขนแล้วก็มีที่จอดรถด้วยนะครับที่สำคัญเขาบอกว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
เอ็นจอยจะพาทุกคนไปกิน อีกอันหนึ่ง เอ็นจอยสั่งอีกอันหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ
ดูเลย ได้อะไรมา
นี่ไง
ว้าวก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดส้มตำ บรรยากาศดีมาก ตอนแรกเข้าใจว่าเปิดยี่สิบคงจะเป็นร้านแบบกึ่งผับหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าอยากรู้คงต้องมาตอนกลางคืนด้วยนะ
อืม
ถ้าให้ดีต้องหลังเที่ยงคืนป่ะถึงจะพิสูจน์ได้ว่า
ยี่สิบสี่จริงเปล่า
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหลังแล้วดึกๆเนี่ยเขาขายอะไรกัน เดี๋ยวเราไปซื้อชาชักกันดีกว่าตรงนี้มีเห็นมีร้านชาชักด้วยครับทุกอย่างที่นี่ใช้ใช้การ์ดนะ บ้านบางเขน มีร้านชาชักตรงนี้ด้วย ชาชักร้อนเย็นสามสิบเก้ามีแบบขวดด้วยสี่สิบเก้าเอาชาชักอะครับ แก้วหนึ่ง ร้านชาชักครับ ชาชักสามสิบเก้านะครับ ขอบคุณครับ ครับ เฮ้ยเปา เปาบุญจิ้น มาแล้วครับชาชัก
ขอกินมั่ง
นี่ครับเวลาซื้อแล้วเขาจะให้บิลใบเสร็จแบบนี้มานะครับทุกร้านเลย แล้วก็บอกยอดเงินคงเหลือด้วยห้าสิบสามบาท อ๋อที่ไม่รู้ก็คือนี่ครับมันมีเงินมัดจำในบัตรด้วยสิบบาท ถ้าเอาบัตรไปคืนตรงไหนจะได้เงินคืนสิบบาทด้วย เดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงนะครับว่าแถวนี้มีร้านอะไรบ้างนะ ร้านชาชักนะครับมีร้านปังสังขยายายนง นะครับปังปิ้งชุดละสี่สิบ ที่ยวนโบราณ นะครับ โอ้ เตี๋ยวหลอดโบราณนะครับ เจริญพาณิชย์เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ตรงนี้มีไก่ย่างส้มตำด้วย ข้าวขาหมูนครปฐมนะครับ ไก่ป๊อก ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยววัดเจดอ้าวมีลอดช่องวัดเจดด้วย ปลา นี่เป็นข้าวแกงปักใต้เมืองคอน จุดที่แรกการ์ดจะอยู่ตรงนี้ อ๋อ จุดแลกการ์ดครับ บ้านบางเขนใช้การ์ดแทนเงินสดทุกร้านทุกโซน นี้มีทางเข้าบ้านบางเขน ตรงโซนนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มีบัตรเข้าชมด้วยตรงนี้ ต้องซื้อบัตรเข้าชมได้น้ำหนึ่งขวด ข้างในเป็นอะไรอะครับ
เป็นร้านกาแฟใหญ่แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ พิพิธภัณฑ์ก็จะมี
อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์พ่อหลวง พิพิธภัณฑ์โค้กพิพิธภัณฑ์โชห่วยโชห่วยของเราด้านในก็จะประ ร้อยกว่าปีค่ะ ของแต่ละชิ้นอายุ
อ๋อ
ของเก่าเลยค่ะที่แบบเก่าๆร้อยกว่าปีขึ้นไปค่ะ แล้วด้านหลังสุดก็จะเป็น ที่อ่านหนังสือติวหนังสือสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้ประมาณสองร้อยห้าสิบคนกับด้านในที่อ่านหนังสือสำหรับนักเรียนนักศึกษา
โอ
ซ้ายสุดก็จะเป็น
้
เอ่อ coffee shop ใหญ่ของเราจะเป็นร้านกาแฟค่ะสวยหรูมากค่ะ
อ๋อ coffee shop คืออยู่ด้านในส
ใชุ่ค่ะที่มีบิงซูขายนะคะ
ดเลย อืม ก็คือต้องจ่ายค่าเข้าไปยี่สิบใช่ไหมครับ
สวยค่ะ ยี่สิบบาทค่ะเอาไปเป็นส่วนลดค่ะ
แล้วที่ที่บอกว่า เปิดยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือ
coffee shop ค่ะ
อ๋อด้านในอะใช่ไหมฮะ
ด้านในที่เป็นร้านกาแฟค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่โซนพวกโซนข้างนอกเนี่ยคือเที่ยงคืนเราก็ปิดค่ะ
อ๋อแล้วโซนพวกนี้ อ๋อปิดที่เที่ยงคืน
ค่ะปิดเที่ยงคืน
แล้วร้านด้านนอกนี่อ่ะ
ตามธรรมดาก็สามทุ่มหมดแต่ถ้าอาหารเขาหมดตอนไหนเขาก็ปิดค่ะบางร้านเขาหมดเร็วเขาก็ปิดเร็วค่ะ
อ๋อประมาณนั้น โอเค
ค่ะ
อ๋อแต่ด้านในนี่คือเที่ยงที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือร้านปิงซูร้านของหวานร้านกาแฟข้างในใช่ไหม
กาแฟ เบเกอรี่ค่ะประมาณนั้นเลย
โอเค เดี๋ยวเดินมาเข้ามาชมอีกทีหนึง
ได้ค่ะ
<laughs> ยี่สิบบาทนี่คือได้น้ำ
เอาไปเป็นส่วนลดหนึ่งถ้าแลกน้ำหนึ่งคูปองได้น้ำหนึ่งขวดเอาเอาไปแลกน้ำได้หนึ่งขวดแต่ถ้าไม่แลก
อ่าฮะ
เอาไปเป็นส่วนลดในร้านกาแฟ
อ๋อ
ทานกาแฟหนึ่งแก้วก็เอาไปลดยี่สิบบาททานบิงซูหนึ่งถ้วยก็ไปลดสิบบาทหนึ่งคูปองต่อหนึ่งเมนู
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับว่ามันคืออะไรนะครับ ต้องมาเที่ยวตรงนี้นี่เอง
เดี๋ยวพาไปชมพิพิธภัณฑ์บ้านบางเขนนะครับ ในนี้มันเป็นแค่ gift shop นะครับในนี้ดูยัง gift shop
ยังไม่ได้ดู
เหรอพาไปดู เฮ้ยเหมือนเขาขายด้วยเลยเนาะ
ขายค่ะขายทุกอันเลย
ฮะ ใช่ไหม อันนี้ชิ้นละสองพันสองว้าว
สองพันสอง
สวยนะ เจ๋ย นาฬิกาทราย เอาไว้นับเวลาของเราสองคน
โอ้ย ดูแลตอนทำไมมาดูเล่นตรงนี้
ไปทางเข้าอยู่โน่น นี่นะครับโซนนี้แล้วครับที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ บ้านบางเขน อ้าวจ่ายตังค่าเข้าให้ด้วย <laughs> นี่ เราก็ได้คูปองแบบนี้นะครับ คนละยี่สิบบาท
ค่ะ
เอาไปแลกซื้อในร้านกาแฟได้
เนาะเป็นส่วนลด
อืม เป็นส่วนลดได้ นี่มีพิพิธภัณฑ์โค้กอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์บ้านบางเขนนี่ด้านนี้ บ้านพ่อหลวง อยู่ฝั่งนี้ เอาพิพิธภัณฑ์ไหนก่อนดี
เอา อันนี้ก่อนก็ได้
นี้ก่อนนะ เออ บ้านพ่อหลวงนะครับอันนี้ เฮ้ยถอดรองเท้าเหรอ
ขอลอง
โอ้
ก็มัวนะ
ถอดไปที่ไหนเนี่ย
ตรงนี้ไง
ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ เอาพิพิธภัณฑ์เนี่ย กรุณาถอดรองเท้า อ๋อ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นี่เอง อ๋อ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับในหลวงของเราเลยนะฮะ ที่เนี่ย ตรงห้องโซนนี้ ก็เลยเรียกว่าพิพิธภัณฑ์พ่อหลวง บ้านพ่อหลวงนะ
แล้วก็มีรูป รูปของ
มีรูปในหลวงเต็มเลย
ในหลวงตอนเด็กๆ ตอนทรงพระเยาว์สินะ
ก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ ในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้า เดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์โค้กมั้ง มี Enjoy นี่มันชื่อ
โคกมากๆอ้าว
Enjoy นี่นะ
นี่บ้านนี้ด้วยเหรอ
<laughs>
Enjoy here
เอาหน้าไปติดที่บ้านนะ
เฮ้ย Enjoy
เฮียอุ้ย
here
เขาว่า
ไม่ใช่
Enjoy <laughs> Enjoy
here
ชัดเจนมากใช่
ไม่ใช่เขา
ดูสิ
ไม่ใช่เขาว่าพี่บอยอะว่า
Enjoy นี่พิพิธภัณฑ์โค้กก็จะมีของที่เกี่ยวกับโค้กใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นพวกของสะสม โอ้ เยอะมาก เยอะแท้ หมีความหนาวและโค้กนี่มาคู่กันเลยครับ โฆษณาสมัยก่อน
โค้ก
Stop
โค้ก no no season อันเนี้ยนะ
แถวบ้านเป็น
สองอันนะ
แถวบ้านมันนี่มันเป็นขวดน้ำปลาไม่ใช่เหรอที่แบบหยอดตามร้านก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยมันเป็นฝาโค้กนะ พี่บอยชอบหลอกว่ะ ชอบหลอก เครื่องทำป๊อปคอร์น
เฮ้ยอย่างนี้สวยสวยอย่างนี้ แบบไปทำแคมป์ได้
เออ นี่ไงของ Enjoy มันเป็นของ Enjoy
เอ้ยที่ใช่จริงด้วย
เฮ้ย
Enjoy Coca-Cola ชัดเจนมาก
Enjoy มันเป็นของ Enjoy อ้าวอ้าว
เราเขียนชื่อติดไว้แล้วนี่
นี่มันเป็นของ Enjoy นี่นะ
เฮ้ย มันของใครกันเนี่ย
ของ Enjoy นี่เครื่องทำป๊อปคอร์นนะ
<laughs> เออใช่
แต่เอนจอยชอบอันนี้ที่สุด
ฮะ
เนี่ย ชอบ
อุ้ยเข็มกลัดสวย
ใช่ชอบเข็มกลัดอันนี้พวกนี้แบบนี้
รู้สึกเหมือนว่าที่ตลาดสามชุกจะมีพิพิธภัณฑ์โค้กอันหนึ่งปะ ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเออแต่ว่าจะเล็กกว่านี้
รู้สึกว่าของน้อยกว่านี้นะ
ของน่าจะน้อยกว่านี้
อุ้ย นั่งทับ enjoy นั่งทับ
เก้าอี้ก็เป็นโค้กด้วย
enjoy
อืม
แต่ละที่ นิวออร์ล
ในครบรอบีปีต่างๆว่าเนี่ยใช่เนี่ยอย่างนี้ครบรอบสิบสองปีของที่ไหนสักที่เคนตักกี้
น อืม เนี่ยนิวออร์ลีน
อ๋อก็ทำแบบตราสัญลักษณ์พิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยแต่ขวดแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แต่ละปี มีฉลากพิเศษ
นี่ดูผ่านๆไม่รู้เลยว่าเป็นโค้ก
เออ โอ้อย่างนี้มีเคยซื้อเก็บไว้ที่บ้าน ที่บ้านมีอย่างนี้
โอเอนจอยก็มีแบบนี้
อืม
แมคโดนัลล์ก็มี
อันนี้ก็มีเคยเห็นขายที่เกาหลี
เนี่ย อันนี้ก็มีวันนั้นเห็นในทีวี
เนี่ย พิพิธภัณฑ์โค้กครับตรงจุดนี้ ถ้าใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับโค้กนะมาลองเยี่ยมชมดูได้ เราเจอกระป๋องขวดเพชร โค้กเพชร โอ้เป็นประกายเลย
ถึงเรียกว่าขวดเพชร อันนี้กระป๋องเพชร นี่ขวดเพชร
โอ้โหด้านนี้เป็นพื้นที่ที่เขาทำเป็นแบบ บ้านบนต้นไม้ด้วย ตรงนี้จะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์นะที่เป็นแบบ มีของเก่าให้ชม นี่เป็นร้าน เก็บอะไรอะพวก นาฬิกา <laughs> เจอเพื่อนเจอเพื่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ่ะอุ้ย
นั่ง
ตลกแล้วนั่งไปแล้ว
จริง
นั่งอีกเหรอ
ไป นั่งแล้วก็ถือกล้องวิดีโอไว้จอยจะถ่ายรูปให้ เอ้ยจอยจะทำผมให้
หืม
ไป
เราจะนั่งได้เหรอครับเนี่ย
เนี่ยเขาให้นั่ง อ้าวทำผม
แบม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 นี่ทางนี้ดิ
อ๋อต้อง เออ ต้องเสริมความหล่อด้วย
เฮ้ยเขามีอุปกรณ์ให้ด้วย นี่ให้เล่นอย่างนี้เลย
ใช่
เงี้ยว
อ่า
บริด
โอ้โห มาร้านนี้นี่หล่อขึ้นมาเลยอ่ะ ดูความหล่อของตัวเอง โอ้โห
เฮ้ยใช้ได้นะเว้ยตาดวงเฮ้ย ถือไว้ ให้ดูดวงตาเต็มด้วยความรัก อยากจะอ้วกพอ
โอ้ย โอ้ยโคกโคกไม่ไหวไม่ไหว
พอ พอ พอไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไป
พี่บอยได้ยินเสียงไหม
ไม่ยินครับ
เสียงของหัวใจอ่ะได้ยินหรือเปล่า ที่ใส่ซับเอา
เฮ้ยนี่ร้านโชห่วยครับเฮ้ยร้านยาร้านยาร้านขายยาเออเฮ้ยเข้าท่าเข้าท่าเฮ้ยเบามากด้วยเฮ้ยเครื่องสับยา
หัวสุนัข เครื่องอ่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เครื่องประหารหัวสุนัขแฉะ
เอ้ยระวังนิ้ว
พี่บอยเห็นเปล่า
หรือตวงยาเป็นเหรอ
มันไม่ยุติธรรมเลยมันไม่เท่ากัน มีอันนี้ด้วยอ่ะ ลูกคิด
ลูกคิดใช้เป็นไหม
ใช้ไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นหรอกเรายังไม่ได้เป็นแม่ไม่มีลูกใช้ เราใช้เป็นเหรอ ต่อไปเป็นร้านอะไรเนี่ยครับอุ้ยนี่ไงโรงเรียน
มาโรงเรียน
โรงเรียนอ่านว่าอะไรเนี่ยลำสนุน โอ้นี่เป็นฉาก setting โรงเรียนเลยนะครับ นึกถึง ฉากที่เราไปเรียนที่ ยูทูบ เลยอะ
ตอนเด็กๆเคยทำอะไรแบบนี้
ร้านนี้เป็นร้านอะไรครับ ร้านโชห่วย เคยใช้ไหม
ฮะ
แชมพูผงดิฉัน
โอ้โหไม่รู้จัก
ผมยาวว้าวคราวต้องตาม โอ้ กระติกลายสกอตนี่ก็แต่ก่อนเคยเห็นบ่อย แป้งน้ำโอ้สมัยก่อนมีแบบนี้เยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ โอ้ย
ใช้แล้วชัวร์
ใช้แล้วชัวร์ ชิเลียซีเลีย
โกเต็ก
โอเต็กเฮ้ยโอเต็ก
มินิด้วยเฮ้ยมีแผ่นไม้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเหรอ
มินิเหรอ
เออ
อันนี้แบบเก่าๆโอวัลตินเก่าๆ
ตวงใส่น้ำเย็นสมัยก่อนกระป๋องนมตาหมี
โอ้เคยใช้ครับ เราเข้าไปร้านกาแฟดีกว่าครับ เออเฮ้ยเมนูอาหารว่ะ
เฮ้ยมัสมั่นเนื้อ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีฟรี ไวไฟ มีร้านกาแฟด้านใน
เราจะเข้าไปยังไงอะ พี่บอยเข้าไม่ได้
ว้าวอลังมากครับใหญ่ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ มันใหญ่กว่าที่เราคิดมากเขาบอกว่าจุคนได้สองร้อยห้าสิบค่าจะจริง ใหญ่จริง ดูรอบๆนะครับ ดูแบบว่าใหญ่มาก
อ้วนแน่ๆเลย
ดูแน่ๆเลย
มีบิงซูด้วยอ่ะเอาอะไรดีอ่ะ
เฮ้ยบิงซูดิ
ตรงนี้ได้นะคะเชิญค่ะ
ใช้การ์ดป่ะ จุดแลกการ์ด
ฮะ
นี่ต้องใช้การ์ดด้วย
ตรงนี้ได้เลยค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
อ๋อ
ใช้การ์ด
มาด้วยกันใช่ไหมคะเดี๋ยวขอให้น้องสั่งหน่อยนะคะเชิญค่ะ
ต้องไปแลกการ์ดใช้เอยเออใช้การ์ด
แลกการ์ดนี่แลกตรงนี้ได้เลย
เงินสดได้ค่ะการ์ดได้
อ๋อเงินสดได้เลย
เชิญค่ะ เชิญเครื่องนี้เลยค่ะ
เราได้ดีค่ะ
ในขณะที่ Enjoy สั่งอยู่เดี๋ยวขอเดินไปชมรอบๆหน่อยนะ นี่ครับอ๋อได้เป็นตัวเรียกมาใช่ไหม
ยังยังยังซ้อมก่อน
เฮ้ยเราจะนั่งไหนดี
นั่งบนหัวเอง
ตรงนี้แบ่งเป็นห้องห้องด้วยนะ
เอาเหรอ
เออ
ไหนอะตรงนั้นไม่มีโซฟา
เออไปตรงนู้นไหม ตัวนี้เลยไหม ใหญ่ดี สะใจนาฬิกาใหญ่เลย โว้ว
ลองให้เพจดัง
ร้อนมันเรียก อาหารและเครื่องดื่มครับคน อ่ามาแล้วครับสัญญาณ ต้องไปรับขนมแล้วครับอ๋อแล้วก็นี่เป็น user Wi-Fi นะครับที่เขาเอามาให้ โอเคเพราะว่าที่นี้ต้องใช้ รหัสในการล็อกอินนะครับ แต่ว่าทำมีฟรี Wi-Fi ให้ก็คือต้องขอ user name กับ password เขานะครับ
เราต้องไปรับขนมแล้วล่ะ
ไปรับขนม
ค่ะขอบคุณค่ะ เชิญด้านนี้นะคะมากี่ท่านคะ ขอบ โอเคขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวค่อยมาหยิบก็ได้ค่ะ พี่บอช่วยรับที
ว้าว
มาแล้ว
ใหญ่มากเลยล่ะ เฮ้ย เวลาล็อกอินมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้ มันใช้ได้สามชั่วโมง ล้อเล่นหรือเปล่าความเร็วเน็ตหนึ่งเมก
เล็กเดียวเอง
หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะใช้หลายคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ความเร็วเน็ตที่ได้ครับหนึ่งดาวน์โหลด หนึ่งจุดสองเก้า อัพโหลด ศูนย์จุดแปด เฮ้ยแคนตาลูปนี่นะ หวานมาก
มะละกอมั้ง
หวาน โอ้
เยี่ยมมากก็ไปเถอะ
ด้านหลังสุดนะครับยังมีโซนที่แบบน่าสนใจอีก แต่ว่าตรงนี้ครับ
อ่านหนังสือเลย
เขาบอกว่าเป็น ที่สำหรับผู้ที่ต้องการหนังสือและทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา
ห้ามเล่นเกม
ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้ามา ยกเว้นอาหารของทางร้าน
ห้ามนอน ห้ามส่งเสียงดัง
แล้วก็ต้องถอดรองเท้าครับ ถอดรองเท้าตรงนี้ครับ มีชั้นวางรองเท้าด้วยนะครับ โอ้ สุดยอด เป็นพื้นที่อ่านหนังสือนะครับ โอ้ มีปลั๊กไฟให้ด้วย ปลั๊กไฟพร้อม ยู เอส บี นะครับ
พันผ้ากันมัด มัดไขว้กันอีก ความหมาย
ก็เสริมเรื่องวิธีการเดินทางนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าใครเดินทาง มาที่นี่เนี่ย ตรงนี้หน้าลาดสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นจุดกลับรถพอดีนะครับ ถ้ามาจากทางฝั่งรามอินทราก็จะต้องมากลับรถตรงนี้นะครับ กลับรถปุ๊บก็ต้องชิดซ้ายเลยเพื่อจะเข้า บ้านบางเขนนะครับ แต่ถ้าใครมาจากทางลาดพร้าวนะครับ ตรงมาก็ สังเกตขวามือเป็นลาดสิบเอ็ดก็เตรียมก็ชิด ซ้ายไว้ได้เลย แล้วก็เลี้ยวเข้าที่นี่ได้เลยนะครับ บ้านบางเขน บรรยากาศเท่ดีนะครับ
แล้วก็แผนที่นะครับผมปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับจุดที่อยู่ของบ้านบางเขนนะครับ อาทิตย์ต่อมาครับอยากรู้ว่าบ้านบางเขนตอนค่ำๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับบรรยากาศเป็นยังไง เลยแวะมาตอนค่ำอีกทีหนึ่งนะฮะ
อุ้ยตรงนี้บ้านสร้างเสร็จแล้วเหรอเนี่ยไวจัง
เดี๋ยวเข้าไปหาขนมหวานกินกันสักหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าบรรยากาศตอนนั้นค่ำๆนี่ตอนกลางคืนนี่คนเยอะเหมือนกันนะ
ไหลไหม อ๋อหน่อย
เอา เย่อ่า เทเลย
คือมันดีมากเลย
มันละเอียดดัง
ทีนี้ไปดูบรรยากาศ ด้านหน้าสุดของบ้านบางเขนบ้างนะครับ บรรยากาศกลางคืนเป็นยังไงนะฮะ มีอะไรขายยังเหลืออะไรกินบ้าง
เนี่ยตรงทางเข้าบ้านบางเขนนะตรงจุดนี้ มุมนี้จะเป็นมุมทางออกร้านกาแฟแล้วก็เป็นมุมห้องน้ำด้านนอกด้วยนะฮะสำหรับคนที่กินอาหารด้านนอก ซึ่งจะมีมุมเนี่ย เป็นเหมือนกับอาร์ตอีกนะฮะ ที่เป็นเด็กนั่งเล่นชิงช้าตรงนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเลยมุมนี้ ให้ดูที่จอดรถของบ้านบางเขนนิดนึงนะฮะตอนช่วงเย็นเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วก็ก็ที่จอดรถอาจจะแบบแน่นอ่ะต้องไปจอดพื้นที่ข้างๆซึ่งเขาจะเก็บชั่วโมงละห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ช่วงนี้ คือตอนนี้ประมาณสามทุ่มนะฮะจะมีพอมีที่ว่าง เนี่ย คนจะน้อยกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันเมื่อคนน้อยกว่า ร้านอาหารก็ค่อนข้างจะ หมดไปหลายร้านละคือแบบ ของหมดอะนะ ก็ถ้ามาตอนเย็นก็จะดีกว่าแต่คนแน่นกว่านะว่างั้น
ก็สำหรับรายการsadoodta Check It Out ของเรานะครับ ก็จะมานำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังมีการเดินทางกันอีกหลายทริปนะครับ ก็จะจัดเต็มรีวิวไว้ให้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe ช่องท่องเที่ยวsadoodtaกันด้วยแล้วกันนะครับ